อ่ะมาทางนี้เลยครับ
โอ้โห งูจะกัดไหมเนี่ยฮะ
อืม ไม่มีงู
โอ้แล้วหน้าฝนจะอยู่กันไงวะเนี่ย
ก็หน้าฝนก็ดีสิเนี่ยใต้ถุนมันสูงเห็นไหมน้ำไม่ท่วม
เฮ้ย
เนี่ยบ้านญาติฉันเองแต่เขาไม่อยู่แล้วแต่ว่าราคาแพงหน่อยนะ
เท่ง ว่าเราไปอยู่วัดกันก่อนดีกว่าไหม ฮะ เปิดราคาซะขนาดนี้
ยิ่งมาอยู่ใหม่ๆนี่นะไม่ใช่คนในหมู่บ้านด้วยให้ราคาพิเศษไม่ได้หรอก
มันราคาเท่าไหร่ ว่ามาเลยผู้ใหญ่
นี่ ผู้ใหญ่ยาว
คืออะไรวะ
เออคืออะไรผู้ใหญ่ยาว
ชื่อผมไงผู้ใหญ่ยาว
เออ
เรียกให้มันเต็มยศหน่อยสิ
อ๋อ
เรียกเรียกยาวเฉยๆได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้ต้องผู้ใหญ่ยาว
้
ไปเออออะไรกับเขาเนี่ย
เออกำลังตะล่อมเผื่อราคาจะถูกเวลาใครเรียกผู้ใหญ่ยาวรู้สึกภูมิใจใช่ไหมล่ะ
อ่ะใช่สิ
<laughs> แล้วราคาเท่าไหร่ล่ะผู้ใหญ่ยาว
เดือนละพันห้า ไม่รวมน้ำไฟนะ
เป็นไงนะเหลือพันห้าเองแผนได้ผล
เฮ้ยแผนอะไร บ้านมันราคานี้อยู่แล้ว
อ้าวเหรอเอาอย่างนั้นผมเข้าปีก่อนเลยกันนะ
โอ้ปีเลยเหรอ
ให้ตั้ง ปีเลย
โอ้งั้นไม่ต้องสัญญาแล้วเอาไปฉีกทิ้งเลย
อ้าว
ไม่ต้องแล้วปีเอาสบาย
ง่ายๆเลยนะ
อ่า เออนี่ ฉันมีงานที่บ้านเลี้ยงต้อนรับลูกสาวถ้ายังไงก็เชิญด้วยนะ
อ๋อ อ๋อครับครับได้ได้ครับได้ครับ
อันนี้กุญแจ
ครับเออ มันก็เย็นดีนะอากาศ
เย็น
อากาศช่วงนี้ไง
อืม
ก็ใต้ถุนมันสูงไง
หนาวสองอ่ะ
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย เฮ้ย
อ้าวอะไรเนี่ย
ไอ้กล้องกับไอ้แตนอีกแล้วเหรอแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โหถึงว่าทำไมบ้านไหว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 
เอาเฮ้ย
โอ้โหเฮ้ย
มันคืออะไรครับผู้ใหญ่ยาว
เออ มัน ไอ้นี่คือมันแบบภารกิจพิเศษเป็นครั้งเป็นคราวไป
อ๋อเดี๋ยวก่อนแล้วคืนนี้มันจะมาไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้นะถ้าไม่เฝ้านี่ไม่แน่เหมือนกัน
ก็ต้องหาอะไรดักแล้วเนี่ย
โอ้ย
เอานะฉันไปนะ
ผู้ใหญ่ยาวขอบคุณครับ คุณบ้าเลยวะ
เออทำไมต้องเรียกให้เต็มยศเต็มยศไปเนาะ เฮ้ย
อืมอืม
ครูเท่ง
อืม
บ้านก็ได้แล้ว แต่ทีเนี้ย ผมคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดเรามาอยู่ที่นี่เลยเนี่ยแล้วไอ้พวกเจ้าหนี้ที่เราไปกู้เนี่ยมันจะตามมาเจอไหม
โอ้ย มาไกลขนาดนี้มันจะเจอได้ไงอ่ะ
เฮ้ยพูดอะไรอ่ะโลกมันกลมนะ เออเคยเจอไหมแบบว่าเออโอ๊ยมาได้ไงวะเนี่ย
พูดเพื่ออะไรเนี่ยพูดไม่สบายใจ
มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็กู้มาซะเยอะแยะขนาดนี้มันไม่ปล่อยครูไว้แหละ
ทำไมไม่ไม่ปล่อยฉันนะมันก็ไม่ปล่อยด้วยแหละกู้ร่วม
เอ้า มันเกี่ยวอะไรกับผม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 แค่เซ็นคนที่สองอันนี้เซ็นคนแรกมันต้องเอาคนแรกก่อน
เออมึงพูดเพื่ออะไรวะ
ไม่ได้พูดเพื่ออะไรหรอกผมว่ายังไงมันก็ต้องหาเจออะ
คือ คือมันเป็นห้องนี้ไปดูมันทิ้งหลักฐานไว้เนี่ย เอาโยนลงหน้าต่างมาเลย เฮ้ย โอ้โหผึ่งเลย แวะอีกไหมอีกรอบนึง
ลืมอะไรเหรอ
อ่า
เหรอจะจะ
อย่างของรีบจัดนะ อ้าวเฮ้ย รีบๆจัดให้เสร็จนะ เมียประหลัดจะมาแล้ว
อ๋อได้เลยครับผู้ใหญ่
เฮ้ย ผู้ใหญ่ยาวเรียกให้มันเต็มๆหน่อย
เรียกผู้ใหญ่สั้นๆไม่ได้เหรอครับ
ก็ชื่อยาวจะเรียกผู้ใหญ่สั้นได้ไงอะ
พ่อไอ้สมเกียรติมันหมายถึงว่าให้เรียกแค่ว่าผู้ใหญ่ไม่ต้องมีว่าผู้ใหญ่ยาวผู้ใหญ่สั้น
ๆก็ไม่ได้ไง ก็ของมันยาวอ่ะมันต้องโชว์เว้ย
โอ้โห
ยาวกับยาวครับ โอ้ อุ้ยมาแล้ว เมียปลัดมาแล้ว
เมียประหลัดมาแล้ว
มาแล้ว
นางรำ
แท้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 
เอามันเลยใช่ไหมเนี่ย
ไอ้จอร์จ
ครับพ่อ
ไปเอาเสื่อมาปูให้ถึงเท้าเมียประหลัดหน่อย เร็ว
เฮ้ย
โอ้ยเข้าตาจอร์จ
เพี้ยนสูตรได้ของ เฮ้ยนึกเฮ้ยดึงขึ้นไปไหม
เชิญครับ
ขอบคุณนะสุดหล่อ
เชิญครับ
เดียนก็ยังเดินไม่ได้อยู่ดีค่ะ มันต้องมีสัญญาณเพลงอะค่ะสัญญาณเพลง
อ๋อ ได้ครับ ดึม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 
ทำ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 
อ๋อ
โอ้ นี่อะไรอ่ะ
ก็เชิญชิมดูสิคะ
นี่คือน้ำยาสระผมครับทำมาจากมะกรูดฮะ
ใช่ครับชาวบ้านที่นี่ทำเองเลยนะครับ
เมียประหลัดไม่รู้จักยาสระผมเหรอคะ
บังเอิญว่าใช้เจ้าของขึ้นห้างที่มันราคาแพงๆ
อ่ะอ่ะงั้นมาชิมเน่เน่เน่น้ำปลาร้าราชินีจ้า
ผมว่าซิมอย่างเดียวก็ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
พี่ดาวตำไปเบิ้งนะครับผมอยากเบิ้งครับ
มามา
ตำเร็วตำเร็ว
อ๋ออ๋ออ๋อ เออพอค่ะ
การนักขโมยนะครับ
เออเดียนว่าไม่ต้องตำค่ะเดี๋ยวเดียนชิมเลยค่ะ
เออ ซิมได้ปะครับ
อาจจะไม่ชินนะคะ เอาแล้ว โอเคโอเคเลย โอเคมากอ่ะเดี๋ยวไปซุ้มอื่นเลยนะคะ ค่ะ
ผู้ใดครับ
เฮ้ย ที่ทรงผมหรือว่ารังผึ้ง
น่าจะฐานวัด
เฮ้ย สงสัยเป็นลมบ้าหมูอ่ะ
ไม่ไม่ใช่แล้วอันนี้เขาเรียกว่าผีเข้า นั่นไงรอแป๊บนึง เอ๊ะเคยเห็นในทีวีเขาใช้ข้าวสารป่านี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้ววะมะละกอนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บักสองตัวมันเป็นไผ ในที่สุดอุ้ยกำพืชก็แสดงออกมาจนได้ ศูนย์ ศูนย์
หมดตัวแล้วศูนย์ หมดตัวแล้ว
บักผีปอบ
อย่าลองเด้อ
ขอโทษด้วยนะครับ
เดี๋ยวก็เจ็บคอหรอก
ฮัลโหลฮัลโหล ณตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านณตอนนี้เราจะทราบแล้วว่าหมู่บ้านเรา ขาดแคลนเรื่องสุขอนามัยณตอนนี้
โอ้ยณตอน
ณตอนนี้ณตอนนู้นณตอนไกลคิดได้ไงวะ ไม่ต้องจำนะ
แทบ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 
นี่มันชาวนางูเห่า ไม่เคยฟังเหรอ
เคย นึกว่าจำไม่ได้
เรียนทราบดีว่าหมู่บ้านเราขาดแคลน คุณหมอ เพื่อเป็นการเสียเวลาณตอนนี้เดียน
เนี่ยเสียเวลาเพราะมันนี่แหละ
พร้อมที่จะให้คนในหมู่บ้านของเราได้เห็นโฉมหน้าของ คุณหมอ หรือหมออนามัยที่จะมาประจำหมู่บ้านของเรา พร้อมกันไหม เรียนเชิญหมอขอเชิญหมออัญเชิญหมอกลับเรียนเชิญหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแยมจะมาเป็นหมอที่อนามัยหมู่บ้านแห่งนี้หรือว่าจะเรียกหมอแยมก็ได้นะคะ
เยี่ยม เยี่ยม
ตอนเด็กๆชื่อแยม โตขึ้นมาชื่อแยมเสย
โอ๊ย ไม่มีแยมทั้งนั้นลูกชื่อแยมเท่านั้น
แยมอย่างเดียว
แยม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 
เอ่อเอาเป็นว่าเรียกอะไรก็ได้ค่ะ
อะไรสั้นเอิ้นแย้มวัฒนัทเอิ้นที่รักได้ป่ะจ๊ะ
เรียกแยมแล้วไม่ดี เรียกคนดีที่ดีต่อใจ ยินดีที่ได้รู้จักในชีวิตยูแจม
มันสัมผัสตรงไหนวะ
แรกก็งี้แหละไม่สัมผัสหรอก
เอาเป็นว่า ลูกผมอะ จะมาเป็นหมอที่นี่ แล้วถ้าใครไม่ได้เจ็บได้ป่วยนะ ไปกลัวลูกผมนะ ทีเนี้ยได้เจ็บได้ป่วยจริงๆแน่
โธ่คุณพ่อ
ทำโตเป็นใครหวงจงอ่างไปได้
จงอ่างหวงใคร
เออใคร ก็น้องแฟนอ่ะ
ใครแฟน
เอาว่าออกไป
ณตอนนี้ ฮัลโหลฮัลโหลเดียนจะกลับแล้วค่ะเดียนกลับเลยนะคะ
ไปไปลูกไปพักผ่อนไปพักผ่อนไป
อ่ะ กลับเถอะ
เดินไม่ได้เลยครับ ไม่มีเสือ ขอโทษครับ